สวัสดีค่ะ เช้านี้เราอยู่กันที่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสนามบินขอนแก่น หาอีหล่าซื้อของแป๊บนึง ไปเจอกัน ไปแล้วจ้า ออกเดินทางไปสนามบินขอนแก่น สำรวจเบิ่งสมาชิกแม่หน่อย ซูมซูมซูม แมวตัวที่หนึ่ง แมวตัวที่สอง แมวตัวที่สาม แมวตัวที่สี่ อ๋อ แมวตัวที่ห้า มีแมวกวักอีกแล้วนั่นน่ะ แมวตัวที่หก อากาศแจ่มสลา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 
ที่ว่าไฟเดียวกันบ่
แม่นจะขึ้นลำเดียวกันนี่ล่ะ พี่วัด พี่ออมแอม โอ้ย ต้องเอิ่นว่าวัดตี้บ่ พี่วัดตี้
ว่าติ
พี่วัดตี้ พี่วัดตี้ พี่แหวว
อาจารย์ตัน
เดี๋ยว ซ้าย เออ อันพี่ตันเล่นเป็นอาจารย์ตันเนาะ ปกติ ไดโนเสาร์ ว่ามันหิวข้าวมันอาปาก ของเราเป็นผู้โดยสารขาออก ขาออก ขาออก เอ๊ ฮอดแล้ว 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 ไปกัน โอ้ โอ้ อย่าฟ้าวเปิดประตูเด้อพ่อใหญ่ อันรถตู้
ไปแล้วค่ะ
ไป โอ้ ความสูงฮอดอยู่เว้ย ประตูเปิดให้ เราก็กลับมาสู่โหมดเก่าอีกแล้ว โหมดเซเวอีกแล้ว
อืม
โหมดไปจั่งใดอีกแล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวเราไป
ทุกรอบมาสนามบินยามใดบัดนี้
เราก็เซเวคือเก่า
พี่วัดมาฮอดหรือยังอะ
เดี๋ยวเรา ไอ้ เข้าไปสแกนกระเป๋าอิหยังแล้วไปนั่งท่าทางในจั่งสำบายใจเนาะ
เอารองเท้าแตะมานำเด้อพี่
ได้เอาไปไว้ท่าเปลี่ยนจั่งใส่ง่ายอยู่พู้น เดี๋ยวไปปริ้นตั๋วกัน ได้มาแล้ว boarding pass ยี่สิบห้า E ของน้องอุ๋งอิ๋งล่ะ
โอ้
ยี่สิบห้า F คนละแถว
ร้านนั่งฟังเลย
นั่งคือกันนั่นล่ะ อยู่แถวเดียวกัน แต่ว่าคนละอันนี้ซื่อ บ่แม่นคนละแถว เว้าผิด แถวเดียวกันซั้นดอก A B C D E F ของน้องอุ๋งอิ๋งติดหน้าต่างไง
เหรอ
นี่แหล้วบ่ได้นั่งโดนอะเซเวอีหลีเดะนี่
เออ
ไปตรวจกระเป๋ากัน
ขอบคุณค่ะ This is an information for passengers on Thai Airways International and Star Alliance
ตอนนี้ มาฮอด มาฮอด หน้าเกตแล้วค่ะ
Flight T G zero four one T G zero four one
มาฮอดหน้าเกตแล้ว
bound for Suvarnabhumi International Airport, Bangkok
สิบเจ็ดปกติ บ่มีหน้า
We regret to inform that the flight will be delayed
แสดงว่าเป็นอัน
due to the late arrival of the incoming aircraft.
เสิร์ฟ
The new departure time will be at eight thirty-five A M The new departure time will be at
มึงดูมึงดูรูปโปรไฟล์เออมึงดูรูปโปรไฟล์วิทยากรเนี่ย
ค่ะ วันนี้เราบินเก้าโมงนะคะ boarding time คือแปดโมงยี่สิบห้านะ
เห็นไหมเละ
ตอนนี้แปดโมง
โอ้
อีกยี่สิบห้านาทีก็
มึงรู้จักมึงรู้จักคาซุโกะที่ภาษาป่ะ
gate ก็จะ เปิดให้เราเข้าแล้วนะ
นะ
นั่งถาพี่วัดอยู่
อันนี้
น้ำหมาหอด
นั่งถาพี่วัตตี้พี่
ไอ้คิดได้ไงนะเมื่อกี้นี่ เล่
แวว แล้วก็อาจารย์ตัน
คิดได้ อ่ะไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้นี่มัน
น้องอุ๋งอิ๋งถาแล้วเด้อพี่วัด
นี่มันกินกาแฟ
มาสาไปก่อนเด้นี่
ติดคออยู่เลยเนี่ยนะนะคาซุโกะที่ภาษา
มาสาไปก่อนเด้ฟ้าวมาเด้อ
เฮ้ย
ฟ้าวมาฟ้าวมา
ใครใคร
ประกาศจากสายการบินไทย
พี่วัด
ใครใครฟังไอ้นี่ไม่เก็ตเนี่ยโอ้โห
เวียดเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่วีแซดสองหนึ่งหนึ่ง
ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวเถียงปื๊ดปาดเลยวันเนี้ย
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
เพิ่นก็ไปกรุงเทพคือกันเด้
ยนต์ไม่
ขึ้น
เราไปนำ
กับยนต์พรุ่ง
เครื่องที่
เพิ่นเลยบ่
นี้ยนต์ก็
ประตูทางออกหมายเลขสาม
เริ่มเริ่ม
เป็นคนละคัน
ไปคนละคัน
ประตูทางออกหมายเลขสามค่ะ
เปิดนิดนึงนะก่อสร้างนิดนึงเสร็จไอเดียเสร็จ
สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเรา ขอบคุณค่ะ
เรามาขึ้นเครื่องอยู่นี่
ใช่ใช่
Thank you for
ดู๋คือกันเดะ นี่เนาะ
ใช่แล้วก็
waiting, ladies and gentlemen. This is the
แล้วก็ยนต์บอก
มื้อนั้นก็มาท่า
announcement for Thai
เลยว่า
พ่อนิกกี้กับ
Vietjet Air Flight T V C one one
จังหวัดไหนอ่ะพร้อมจะ
พ่อโจ
bound for
เปิดอ่ะยี่สิบ
อยู่นี่ล่ะ
Suvarnabhumi International Airport.
คนพี่ประกาศเลยยี่สิบนะพี่ไม่เอาสิบห้า
Now we would like to
พร้อม request มาได้เลยที่โซน
invite all remaining passengers to proceed for boarding at gate
มาง่ายบ่น้อ
ต้า
พระเอกวัด
number three.
ไอ้ขอนแก่นเปิด ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมอาทิตย์นี้
Gate number three.
ต้า
Thank you for flying with Thai Vietjet Air.
อ่านะที่โยนถาม เมื่อกี้
We wish all passengers have a pleasant flight.
นอน เลยสลาเดอร์อยู่วัด
ใช่ป่ะบอล
Enjoy flight.
เออ
อย่านอนลวงเด้อพี่วัด
เปิดไม่ได้นะฝากนะ
ไปนำกันก่อน บ่ซั้นถ่ายบ่ได้เดะนี่คนบ่ครบ
เออไปรวบเดือนหน้าเลยจัดเต็ม
มาง่ายบ่
พี่พี่บอกแล้วว่าถ้าขอนแก่นเนี่ยยี่สิบคนมันเกินเนี่ยจัดโรงแรมเลยนะโยน
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา รอแป๊บ
เพราะว่าพี่
แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่รอติดตามหนังคายอ้อ แล้วก็หนังน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมเด้อจ้า น้องอุ๋งอิ๋ง หนังน้องอุ๋งอิ๋งจะฉายในกลุ่มปิด ฉายในกลุ่มปิดวันที่สิบพฤษภาคม สิบพฤษภาคม จะถ่ายเดือนกุมภา หนังเรื่องนี้เป็นชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้เขียน เพิ่นเอิ้นว่าหยัง เขียน story ไว้แล้วว่า เออ จะถ่ายตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะก็ฝากพ่อพ่อแม่รอติดตามนำ แล้วก็ที่ลืมบ่ได้สินค้าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ รัตนาพรแบรนด์ รัตนาพรแบรนด์ สั่งซื้อได้ที่เพจ เพจจริง ตรงนี้ เดี๋ยวพี่วันนี้จะขึ้นให้ ตรงนี้ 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 เพจจริงต้องเพจนี้นะคะ เพจนี้เท่านั้น อย่าไปสั่งเพจอื่นเด้อพี่น้อง
เครื่องน่ะ
เครื่องนี้บ่ <laughs> คือสิลงมาแต่กรุงเทพเนาะ เพจนี้เท่านั้นนะคะ อย่าไปสั่งเพจอื่นเด้อพี่น้อง ต้องสั่งเพจนี้เพจเดียว แล้วก็ฝาก ถ้าชื่อบัญชีที่โอนไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่ามาลัยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จะเป็นชื่อมนฤดีเท่าอุดมนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีสินค้ามาใหม่ก็คือแก้วน้ำ แก้วน้ำ ฝากพ่อแม่ไปกดติดตามในเพจ แล้วก็ไปสั่งไปออเดอร์กันได้
โปรดทราบเที่ยวบินของสายการบินไทยเที่ยวบินที่ที
บ่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวปิด ปิดแล้ว
จี ศูนย์สี่ศูนย์
ปิด
ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ปิด pre-order ไปแล้วแต่ว่าแก้วตอนนี้ยังทันอยู่
ได้มาถึงท่าอากาศยานขอนแก่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
น่าจะสั่งจองได้
Attention passenger on Thai Airways flight T G zero four zero from Suvarnabhumi Airport. Thank you.
เออ ยังบ่แม่นของเรา ตอนนี้พี่วัดก็บ่ทันมา
ค่ะพี่ไว้
ถ้าพี่วัด พี่วัดฟ้าวมาเด้อ มาแล้วเจ้าหน้าที่เขามาเตรียมแล้ว